ครับ สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะที่ผมมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ในโหมดของการพักฐานนะครับ หลังจากที่มีการแรลลี่ขึ้นมาจากบริเวณ 1580 นะครับ ขึ้นมาแตะอยู่บริเวณของตัว 1,650 จุดนะครับ การพักฐานในที่นี้เนี่ยนะก็คิดว่าการคอนโซลลงมาในสัปดาห์นี้นะกรอบอาจจะมีการย่อลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ บริเวณตัวของ 1,615 1,620 นะก็คิดว่าในเรื่องของการหลุดลงมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับในเรื่องของการเริ่มเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับหน้าหุ้นในรอบนี้เนี่ยผมยังคงเน้นเหมือนเดิมนะครับว่าพยายามที่จะลดในส่วนของการเก็งกำไรในกลุ่มพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะแล้วก็หุ้นที่เล่นไปกับในเรื่องของพวกตัวเงินเฟ้อเนี่ยลงมานะแล้วก็หันมาดูในเรื่องของกลุ่มที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของตัว ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของหุ้นที่มีการเติบโตสูงนะครับราคาย่อลงมาน่าจะยังเป็นโอกาสในการสะสมในรอบนี้นะซึ่งในฝั่งของตัวหุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราไล่ดูกับในเรื่องของตัว sector rotation ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงท้ายสัปดาห์เราจะเริ่มเห็นมีการไหล เปลี่ยนกลุ่มนะครับเม็ดเงินที่ไหลออกมาเนี่ยก็จะเป็นในพวกกลุ่มโรงกลั่นนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันตามหน้ากระแสข่าวแล้วก็ทางกลยุทธ์เองก็มีการเตือนไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ของสัปดาห์ที่แล้วนะเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่แน่นอนของภาระเงินกองทุนน้ำมันนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการเข้ามาดูแลหรือว่าการเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของตัวค่าการกลั่นนะครับสำหรับในเรื่องของกลุ่มโรงกลั่นก็กลายเป็นกลุ่มที่ฉุดในเรื่องของตัว sentiment ตลาดลงมานะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะผมคิดว่าถ้าจะเป็นการหากลุ่มที่จะรองรับเม็ดเงินตรงนั้นได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของพวกกลุ่มที่เป็นสถาบันการเงินบริการทางการเงินนะครับก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับถ้าราคาย่อลงมาก็น่าจะเป็นโอกาสในการช้อนซื้อสำหรับการเลือกหุ้นในกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ในส่วนของ ประเด็นอื่นเนี่ยนะฮะที่น่าจับตาดูกันในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะรอดูกับผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือที่เรียกว่าตัวของเฟดนะครับว่า meeting กันหรือว่าประชุมกันในรอบนี้เนี่ยนะการขยับดอกเบี้ยขึ้นจะเป็นไปตามที่ตลาดเนี่ยคาดหมายกันในวงกว้างไหมนะก็คือขึ้นเนี่ยนะครับแน่ๆในเดือนนี้อย่างน้อย 0.5% นะครับแต่ด้วยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่เรียกว่าเป็นตัวของ headline CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย ที่มันทะยานขึ้นไปนะครับสูงสุดในรอบหลายปีแล้วก็สูงกว่าตลาดคาดการณ์เนี่ยน่ากังวลไหมและจะเป็นตัวที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยเกินกว่า 0.5% หรือไม่นั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าต้องกังวลนะครับแล้วก็ฟันธงนะฮะเหมือนกับที่มุมมองนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ยังคงมองกันเหมือนเดิมนะครับว่าการขยับดอกเบี้ยขึ้นรอบนี้ของธนาคารกลางสหรัฐจะอยู่ในกรอบประมาณ 0.5% ตามเดิมด้วยเหตุผลอะไรนั้นเนี่ยนะผมคิดว่าในเรื่องของการติดตามดูในเรื่องของตัว อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเฟดน่าจะดูในเรื่องของตัว PCE แล้วก็ตัว Core PCE เป็นหลักมากกว่านะครับขณะเดียวกันในเรื่องของตัวดัชนีราคาผู้บริโภคที่มันพุ่งสูงขึ้นมานั้นเนี่ยมันจะมีบางรายการนะครับที่อาจจะเกิดจากความผันผวนในช่วงระยะเวลาอันสั้นยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวราคาขายรถยนต์มือ2นะครับหรือว่า used car ต่างๆที่ราคามันทะยานขึ้นมาอาจจะเกิดจากพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่ ขาดชิ้นส่วนในเรื่องของการผลิตในตัวของรถมือหนึ่งนะก็เลยหันมาซื้อมือ2แทนอะไรประมาณนั้นก็อาจจะเห็นไอ้ตัวของดัชนีราคาผู้บริโภคที่มันอาจจะผันผวนมากกว่าปกติซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ปัจจัยเป็นปัจจัยหลักหรือว่าประเด็นหลักนะที่จะมีผลทำให้ในเรื่องของตัวธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องเร่งขึ้นในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องตามกันในสัปดาห์นี้นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีการประชุมกันของธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางญี่ปุ่นอะไรต่างๆด้วยนะในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นไฮไลท์กับในเรื่องของตัวการประชุมนโยบายทางการเงินของหลายๆประเทศ ทีนี้ในเรื่องของตัวตลาดเองนะครับอย่างที่บอกฮะว่าเราน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการ decoupling ออกมาจากตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกาหรือว่ายุโรปได้นะครับดังนั้นรอบนี้เนี่ยการย่อลงมาจะเป็นโอกาสในการช้อนซื้อแล้วแน่นอนครับหุ้นที่เราแนะนำกันในสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มบริการทางการเงินโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นตัวของสถาบันทางการเงินใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอย่างธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพนะครับก็เป็นหุ้นที่เราเลือกขึ้นมาเป็น top pick สำหรับในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับตัวของมิ้นท์นะซึ่งก็จะเป็น3ตัวนะครับที่แนะนำกันจากทางทีมวิจัยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมี KTC คาราบาวแล้วก็ตัวของปูนใหญ่นะผลตอบแทนเฉลี่ยจาก ตรงด้านบนสุดนะครับหรือว่า peak ของรอบก็อย่างที่เห็นกันนะเฉลี่ยก็ประมาณสัก 0.45% นะครับก็ถือว่ายัง outperform ตลาดได้ดีอยู่อาทิตย์นี้ก็มาลุ้นกันครับว่าตลาดจะเป็นไปอย่างที่เรามองหรือไม่นะครับแล้วหุ้นแนะนำอย่าง BBL กสิกรแล้วก็ในตัวของมิ้นท์นะจะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดแค่ไหนนะครับสัปดาห์นี้ก็จะฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าการคอนโซลตรงนี้จบเมื่อไหร่เราคงจะไปพบกันกับในเรื่องของการเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาของตลาดหุ้นไทยได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะฝากไว้เท่านี้แล้วหุ้นแนะนำมีอยู่3ตัว ก็คือ BBL กสิกรแล้วก็มินนะฮะก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณครับ